เอ่อผมรู้สึกดีใจมากนะครับ ที่ทุกคนชื่นชอบในอ่าละครเรื่องมาตาลดา คือไม่ใช่แค่แบบตัวละครในตัวละครหนึ่งคือชอบทั้งหมดเลยของตัวละคร แล้วก็วันนี้อ่าปกติเราจะไม่เจอกันทางทีวี แต่วันนี้พอได้เจอตัวกันแบบเป็นๆแล้ว
วันนี้เราได้เจอกันทั้งตู้เย็นนะคะ
ใช่ครับ ทีวีกับตู้เย็นไม่ใช่
เจอกันทั้งตั้งไฟชนิดหนึ่ง
น่าจะเป็นตู้อบมากกว่า
เป็นตู้อบ
ใช่ค่ะ
คือรู้สึกดีใจที่ทุกคนแบบว่าให้ feedback แล้วก็การตอบรับที่แบบดีมากขนาดนี้ครับ
คุณหนูนะคุณหนู
ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้เจอทุกคน ทุกคนดีใจไหมคะ
ดูสิข้างหลังยังแน่นเนืองกันอยู่เลยซ้ายขวาหน้า
ชื่นใจมาก
ทยอยมาเรื่อยๆ
หลัง
สวัสดีเป็นหนึ่ง
ทำไมเต้ย
สวัสดีเป็นหนึ่ง
เต้ยทำแล้วน่ารักดีนะไหนยายลองทำดิมา
เออ สวัสดีเป็นหนึ่งอะไรใครร้องโวย
ทำไมด้านในฉันเห็นค่ะ
ใครร้องโวย
เอาเหมือนหลุดออกมาโอ๊ย
เอาของจริงนะคะของจริง
เออ
คุณหมอ
คุณหมอ
อะไรครับ อ๋อ สวัสดีมาตา
เฮ้ย
ทำไมเสียงเขานุ่มขนาดเนี้ย
โอ้พ่อพี่เกรซอะเอาใจเกรซอะใจเกรซตอนรู้สึกที่วันนี้ผมวันนี้แฟนๆมากันเต็มไปหมดเลย
สวัสดี
ดีใจอะดีใจ
สวัสดีค่ะทุกคน
ชอบคุณภรรยามาก
คือมีมีมีกองเชียร์มาด้วย
เอาพี่กองเชียร์ด้วย
กองเชียร์มาด้วย มีภรรยาแล้วก็ลูกทั้งสอง
วันนี้มาเชียร์คุณพ่อ
แต่ลูกผวามากเลยตอนนี้คน
ผวาเต้ยไปแล้วว่าตอนแรกอ่ะ
ลูกงงไหมคะ
ตอนนี้ในในแบบอย่างอย่างแบบคอมเมนต์อะไรเงี้ยมีแต่คนบอกว่าอยากได้พ่อเกรซเป็นพ่อเป็นคุณพ่อแห่งชาติไปแล้วอะ
เพราะอบอุ่นเนาะ
เออเป็นคุณเป็นคุณพ่อที่ทุกคนต้องการไปแล้ว
อบอุ่นจริง ถามลูกเขาไหมคะ
อะไรนะคะ
ถามลูกเขาไหมคะ
ใช่ไหม ดีใจไหมพี่ชายที่แบบ มีแต่คนมาบอกว่าแบบอยากได้พ่ออย่างพ่อเกรซ
คือดีดีใจที่สุดแล้วอะเพราะว่าคือทำงานมาตลอดเวลาเนี่ยคือเราความหวังอย่างหนึ่งเลยก็คือ นอกจากจะให้ความบันเทิงแล้วอะอยากจะให้งานที่เราทำออกมาเนี่ยมีคุณค่ากับคนที่ได้ได้รับชมด้วยแล้ว ครั้งนี้เป็นน่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย แล้วเป็นน่าจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตอะที่
โอ้เนี่ยแค่ตอบแค่เนี้ยก็รู้สึกแบบฮิวใจแล้วว่า
จังเลยอะ เนาะ ใช่ไหม
อ่ะเขาอยากได้พ่อแบบเนี้ย แม่นมแบบนั้นนะคะมีใครอยากได้ไหมคะ
อยากได้อยากได้นะ
มา
อยากได้ไหมจ๊ะ
ดังเดิมค่ะ คุณยาย
แต่ฉันรู้แต่ว่าทุกโรงพยาบาลไม่มีใครอยากได้พยาบาลอย่างทีมนี้ค่ะสิ่งนี้ฉันทราบค่ะ
ฉันคือตัวแทนชาวบ้านนะ
เดี๋ยว
เออ
เธอ
โอลิฟจะกลับบ้านแล้ว
เจวีล่ะคะเจวีเจวีเจวีนะเป็นยังไงบ้างความรู้สึกที่แบบ
วันนี้ วันนี้ค่ะ คนล้นหลามมาก
เนาะ
พูดไม่ถูก
พูดไม่ถูก
พูดไม่ถูกอันเนี้ยตื่นเต้นมากตื่นเต้น
พี่กบก็ตื่นเต้นน่าจะมาแบบก็อิ่มใจเนอะที่ได้เห็น
เนาะ
ค่ะเพราะว่าเพราะว่างานก็คือมีเรื่องของการบริจาคเลือดเพื่อช่วยมูลนิธิเด็กด้วย
ภาพนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ
ค่ะเมื่อกี้ก็ช่วยกันเยอะมาก
ก็เลยหน้ายิ่งดีเข้าไปอีกนะคะ
เออหน้าบานก็
นะ อีกคนหนึ่งที่เรื่องนี้แพรวๆมากอ่ะ
ใครอะใครอะ
คุณไตรค่ะคุณไตร
ฉันเผลอกรีดอ่ะ
อย่าเพิ่งเกลียดกันนะครับ
เออ
อย่าเพิ่งเกลียดกันครับ
ใครจะเกลียดน้องคะ
โอ้เต็มเลยครับ
อุ้ย
เป็นไงในช่วงช่วงสองสาม EP หลังเนี่ยคุณคุณไร้กาดอ่ะ
ครับ
คุณได้ feedback คุณเป็นยังไงบ้าง
คุณโดนหนามทุเรียนบ้างไหม
มีเพื่อนตัวเองที่ปลูกสวนทุเรียนอยู่ ก็บอกว่าอย่ามาที่บ้านเขานะ
จะตกเหรอ อ่า
ใช่เขาก็บอกใช่เขาก็
ทำยังไงดีอ่ะ ฉันต้องปกป้องเขาอ่ะ
แต่ว่าวันนี้ แต่ว่าวันนี้ก็จะ
ที่ไม่ได้ให้ไปเพราะยันเกียจหรอกนางกินนางกินเยอะ
จะกิน
นางกินทุเรียนเยอะ
ชอบกินทุเรียน
ชอบแต่ว่า
วันนี้เป็นยังไงบ้างเห็นแฟนๆเยอะ
ดีใจครับ ดีใจที่ว่าได้เจอทุกคนวันนี้แล้วก็หลังๆอะตอนฉากค่อนข้างจะร้าย แต่ว่าหลัง EP นี้ไปอะทุกคนจะได้เห็นแล้วว่ากรรมตามสนองเราเป็นยังไง
โอ้ย
ๆโอ้ ย
โอ
ความรู้สึกจะว่าจะเข้มข้นนะความรู้สึกว่าจะเข้มข้นนะต่อไป
้ย เออ ใช่ลิลลี่ราคาลิลลี่น้องออมน้องออม
ก็ความรู้สึกวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ตื่นเต้นมากค่ะเป็นอีเวนต์แรกของรีรี
เออ ดูสิ
ตื่นเต้นสุดๆก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ทุก feedback ด้วยออมก็อ่านทั้งหมดเลย
เออ
ใครด่าอะไรไว้เห็นหมดเลย
เฮ้ยนี่ใครจะว่า ถ้าคุณสองหมอคุณสอง
มีแต่คนชมมาตาลาดามีแต่คนชม
อะไร ใช่ไหมมาตอนนี้
ก็เอ่อรู้สึกดีใจมากครับที่ feedback ละครดีมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รักละครเรื่องมาตาลดาด้วยนะครับ
อุ้ยอบอุ่นอ่ะ หมออ่านอบอุ่นอ่ะมาบอกเร็ว
เหมือนกันค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนเลยที่ติดตามชมนะคะละครเรื่องนี้แล้วก็ขอบคุณมากที่ เอ่อที่แบบว่าที่ว่าที่เชียร์หมอหมอกับหมออ่านนะคะ ก็ขอให้หมออ่านหายโง่ไวๆนะคะ
เขาจิ้นกันนะ
เขามีการคั่วกันบนเวทีเลยนะเธอ
เออ จริงตายแล้ว
ยังไงดีเธอฉันสองท่านนี้เหมือนจะเป็นลมเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เหงื่อเขาออกเยอะมาก เขาตื่นเต้นหรือว่าอะไรอ่ะ
เขาเป็นนักแสดงเอาเป็น
น้องหนูไม่เคยออกทีวีกันเหรอลูก
แม่หนูเกรงไปหมดเลย
แคนดี้ที
เพิ่งเข้าวงการน้อยอย่างเงี้ย
แคนดี้ทีทีวีเป็นยังไงอันนี้คือการแสดงละครของเรา เรื่องแรก
คือการแสดง
ละเป็นละครเรื่องแรกของเราทั้งคู่เลยเพื่อนเพื่อนแฟนๆเขาเขา feedback เออ
ใช่ค่ะ มี feedback ยังไงบ้าง
พี่แบบบอกว่า CP หล่อมากค่ะ
ตอนตอนไปตอนไป
มีตัดความตัวไป
ตอนไปร้านทองไปปราบ
หล่อ
มาเฟียก็หล่อ
ย ายบอกว่า งานดีมากด้วย
งานดี หนูงงมากตอนหนูอะแต่งเป็นผู้หญิงปกติอะเขาบอกไม่ไม่มีคนชมนะ แต่พอแต่งเป็นผู้ชายมีคนชมว่าหล่อมากหนูก็งงเหมือนกัน
อาจจะต้องลองพิจารณาเส้นทางเดิม
ดูว่าเราจะเออเราจะเลือกเส้นทางไหนดีกว่า
ใช่เส้นทางนี้ยังเป็นเส้นทางสายเก่า
สงสัยต้องตัดผมสั้นแล้วนะคะตอนนี้
เออ
ต้องตรันหรือเปล่านะจ๊ะ
แคนดี้อาจารย์แคนดี้อาจารย์
ก็ feedback ดีมากค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามมาลามาตาลาดานะคะดูบอกแล้วหนูเกรงมากเลย ถ้าไม่มีทุกคนในวันนี้มาตาลาดาก็จะไม่ดังขนาดนี้ค่ะ
เย
ขอบคุณค่ะ
้
เออตอบ feel นางงาม
ถูกต้องอ่ะอีกหนึ่งท่าน
feel นางงาม
โอลีฟราคารู้สึกยังไงบ้างกับวันนี้
เดี๋ยวฉันใช้ขอใช้ล่าม
รบกวนขอล่ามด้วยค่ะ อ๋อ
อ๋อน้องเขาบอกว่าขอบคุณทุกเรตติ้งนะคะ ที่แบบว่าให้ให้ทำให้มาตามีเรตติ้งเยอะขนาดนี้ครับ
อ่าอันนั้นตอนนี้นักแสดงไปแล้ว คนหนึ่งไม่ถามไม่ได้เลย คุณจ๋าเดี๋ยวจะขอเสียงปรบมือให้กับผู้จัดของเราก่อน
คุณจ่ายศศินี
คุณจ๋าความรู้สึกมันเป็นยังไงแบบตั้ง
เธอเหมือนพูดกับคนแถวนู้นนะไม่ได้พูดกับฉัน
ขอบคุณสิคุณ
ว่าไงนะ
สิบหกสิบหก episode ไปแล้วที่ feedback มันดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะค่ะ
มันดีขึ้นเรื่อยๆ มันเกินความตั้งใจของคุณไหมคุณเพื่อน
มันเกินมามากแล้วเลยจริง ๆแต่เมื่อกี้พี่เปิ้ลก็บอกว่าจริง
อืม
ๆ ละครเรื่องเนี้ยเราไม่ได้คาดหวังอะไรมากหรอกเราเราแค่รู้สึกว่ามันเป็นงานที่เราอยากพูด อยากเล่า อยากอยากจะสื่อถึงคนหลังจากที่มันเกิดโควิดเกิดอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ โดยโดยมันเป็นสิ่งที่เราอยากจะสื่อถึงคนดูนะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นจริง
อืม
ๆ แล้วว่าเราไม่ได้คาดหวังว่า มันจะเป็นยังไงเพียงแต่ว่าเราอยากพูดถึงใช่เราอยากจะเราอยากจะสื่อสิ่งนี้ออกไป
เราอยากแบบเสนอคอนเทนต์มากค่ะ
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เราได้รับตอบกลับมา
ค่ะ
มันมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากๆ ต้องขอบคุณมากๆค่ะ
ประทับใจ
ขอบคุณนักแสดงทุกคนด้วยที่แบบทำหน้าที่ได้แบบ เกินเกินไปกว่าที่พวกเราคิดเยอะมาก
ขอบคุณข้าวกองพี่จ๋าด้วยนะคะ
ถูกต้องและขนมต่าง
ยังประทับใจ ค่ะใช่ค่ะ
ยินดีมาก
ๆ อยากกินอาหารใต้ได้อาหารใต้
อยากกินอะไร
ถูกต้อง
แค่เปรยๆออกมาพอ เขาจะได้ยินเองแล้วเขาจะไปหามาให้เรา
ใช่ไหม ข้างหน้าจอเนี่ยมันบรรยากาศหน้าจอทุกคนอิ่มเอิบทุกคนชื่นชอบเบื้องหลังล่ะคุณผู้จัด
อ่า
เบื้องหลังนี่มัน
เบื้องหลังเป็นยังไงบ้างคะ
ๆเบื้องหลังวุ่นมาก
ปวดหัวใช่ไหมคะ
วุ่นวายไปหมดเลย
ใครวุ่นวายคะเจมส์เหรอคะ
นี่ก็อึดเนี่ยเรียกเก็บกดคนเนี้ยเรียกเก็บกด
ไม่น่าใช่ผมครับคุณไปไม่น่าใช่ผม
มากๆคือถ้าดูจากเบื้องหลังก็จะเห็น
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่เจมส์เหรอ
แต่ว่ามันก็จะมีหลายอย่างค่ะ เบื้องหลังนี่เรียกว่ามันสนุกอะแล้วก็อย่างบ้านมาตาเอาอย่างบ้านมาตาง่ายๆ เนี่ยมันทำงานยากมาก
อ่าการยึดรวม
เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าแคนดี้จะตีลังกาเมื่อไหร่ แล้วด้วยความที่บ้านบ้านมาตาเป็นบ้านไม้พื้นมันก็กลวงมันกลวงนิดนึงอ่ะพอแคนดี้ตีลังกากล้องสั่นอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ
อาจจะถล่มลงมาอย่างนี้ถูกไหมหนู
ใช่ เจออยู่ในนี้
ไปแม่เราจะไปกันแล้ว
อยู่ๆหมายถึงว่าอยู่ๆเขาก็ตีลังกาขึ้นมาโดยที่ไม่มีการนัดอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ไม่นัด
แม่ ไม่ได้แค่หนูฝั่งนู้นด้วยค่ะ
แต่ดิฉันหรอ
เธอด้วยเหรออ่ะ
ไม่ใช่ดิฉันค่ะ
คนนู้นฉันไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่
ฝั่งนี้ก็คือเล่นไม่เหมือนกันสักเทสสงสารห้องตัดมากจริง
ซึ่งอันนี้ก็คือความหนักใจอันดับหนึ่งของผู้จัด
ใช่ ใช่จะพี่พี่ชายแหละพี่ชายอย่างอย่างฝั่ง
พี่ชายมีความหนักใจ
อย่างฝั่งบ้านเราอย่างฝั่งบ้านมาตาอย่างนี้ ความวุ่นวายความหนักหน่วงเบื้องหลัง
เหนื่อยมาก
อันนี้ทำไมเหมือนตะคอกด่าหนูอยู่เลยคะ
ทำไมเหมือนแบบพรั่งพรูความในใจอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เหนื่อยตอนถ่ายทำนั้นมึงเหนื่อยแบบขำหัวเราะกันอยู่เนี่ยคือแบบแล้วคือแบบเวลาเวลาเล่นกันแต่ละฉากเนี่ยบทมันมีอยู่นิดเดียวอะ
บทสองบรรทัด
ที่เหลือนี่คือแบบโอ้โห ไปกันถึงไหนถึงไหนกันหมดแล้วนะทุกคนเลย
มันเป็นละครสด improvise กันสดๆ
ใช่
ซึ่งเราก็ไม่พอใจเหรอคะ หรือว่าไงคะ
ชอบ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 
อ๋ออ๋อ ฉัน
เด็กเด็กก็จะนั่งขำหรือก็จะนั่งหัวเราะอย่างนี้เออ
ฉันดูพี่ชายทำไม มีฉากไหนยากๆของพี่ชายไหมที่แบบว่า โอ้โหย
โอ้โห
ฉากยาก
ฉากยากที่ต้องยก
ลาออกเลยดีกว่าฉากเนี้ย
ฮะลาออกไปไหนล่ะ
ลูกสองขนาดนี้ออกไม่ได้
มีไหม ฉากที่แบบหนักใจยากสุดของพี่ชาย
เอาจริงๆมัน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 ไม่ง่ายสักฉากแหละ เพราะว่ามันมันหลายเรื่องราวมันมีความซับซ้อนอะไรเยอะเลยแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าจะพูดถึงฉากที่ที่จำได้เลยจริงๆ แล้วประทับใจมากๆ เมื่อเมื่อคืนใครได้ดูตอนที่อาอากงมาที่
โอ้โหสารภาพมาใครน้ำตาใครน้ำใครน้ำตาแตก
โอ้ยดูกันหมดเลยอะ
นี่ก็มีก็เรามันไม่ไหวจริงๆนะ
คือ
เธอทำอะไรน่ะ
จริง
อ๋อ เกาหมาขอโทษค่ะ
เกาหมา ใครเกาหมา
ใช่พี่จ้า
อะลูกก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะ
อะ อภิชายอินเสิร์ต
ไอ้อย่างเมื่อคืนซีนซีนซีนจากอากง
อะต่อต่อฉากเมื่อคืนเป็นยังไง
เมื่อคืนเป็นไงคะ
ซีน ซีนกับอากงเนี่ยคือมันมันเป็นสิ่งที่เกรซรอคอยตลอด แต่ว่าสิ่งที่เห็นหน้าจอคืออย่างหนึ่งแต่สิ่งที่กล้องไม่ได้จับไม่ได้รับ แล้วคนคนดูไม่ได้เห็น มันเยอะมาก คือระหว่างที่นอนรออยู่ แล้วเขาก็เตรียมเซตกล้องอะไรต่าง ๆ เนี่ย หันไปนี่คือ พี่ซีพีแคนดี้พี่โกโก้คือแบบ คือทุกคนมา
น้ำตาแตก
หนีไปหมด
เออ คือมันมันมันคือความความความที่เราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมากเลย แล้วยังไม่ได้เริ่มถ่ายอะไรเลยด้วยซ้ำนี่หันไปนี่คือแบบน้ำตาพรากหนักกว่าหนูอีกหนักกว่าหนูอีกแต่คือมันมันคือสิ่งที่เราเราเจอมาด้วยกัน แต่ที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 ่สุดแล้วอะคือจำได้ไหมตอนที่อากงเดินเข้ามาปั๊บแล้วมาตาเข้าไปบอกว่า
ไม่ก่อน
เอ่อมาตาภูมิใจในตัวอากงนะคะ แล้วพี่เต้ยก็เดินออกไปข้างนอก แล้วระหว่างที่กล้องไม่ได้เห็นอะไรเลยทั้งสิ้นน่ะสิ่งที่ชายเห็นข้างนอก คือพี่เต้ยอะอยู่หลังประตูชายไม่ได้ยินที่ที่พี่เต้ยพูดนะแต่อ่านปากออกว่า ดีใจด้วยดีใจด้วยนะครับพ่อเกรท
โอ้ย ตอนนี้นะคะ เต้ยได้ร้องไห้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนแรกหนูพยายามบอกตัวเองแล้วว่าเต้ยจะไม่ร้องไห้ในเวทีนี้
เป็นไงบ้างเต้ยรู้สึกยังไงบ้าง มันคือยังไงเต้ยความรู้สึกตอนนั้นมันคือ
ตอนตอนนี้เหรอคะหรือตอนนั้น
มันแบบ โทษนะคะฉันฉันจะร้องไห้ตามเต้ยแล้วอะเต้ยถามเนี่ยตอนนี้เหรอคะหรือว่าตอนนั้นนะคะเต้ยตอนนี้เหรอคะตายละ
เนี่ยจะเตือนให้เลยนะ
มันก็ พอนึกถึงแล้วมันอินเนาะ
ยายมาตานะเขาเริ่มแล้วนะเขาจะหยุดไม่ได้ไปอีกพักใหญ่เลยนะ คุณหนูของนบเนี่ย
ไม่ตอนนั้นมันก็คืออินค่ะ แต่ก็เชื่อว่าทุกคนอินเหมือนกัน
อิน
เพราะว่าจริง ๆ การดีกันของพ่อเกดกับอากงอาม่ามันเป็นเหมือนแบบ เป้าหมายที่สูงสุดแล้วของมาตาที่จะทำให้คุณพ่อที่เรารักมากๆอะมีความสุขคือเขาอะมีความสุขอยู่แล้วค่ะ แต่ว่ามันมีแค่เรื่องเดียวจริงๆแล้ว
ที่จะติดทางที่มันติดทาง
ใช่พอซีนนั้นมันเหมือนมัน
พอถึงจุดนั้นมันก็เลยพรั่งพรูออกมาเหมือนมันมันมันแบบคลายแล้ว
สุดๆคลายออกมา